ฝรั่งกิมจูนะครับ ที่ตอนมาแล้ว อายุครบ1ปี ไม่ถึง1ปี เต็มหรอก เพราะว่าเริ่มตอนก็น่าจะมีนาปีที่แล้วประมาณนี้แหละ ก็ แตกหน่อสวยงาม แตกแขนง ตอนจากต้นที่บ้านนะครับ เป็นต้นแม่พันธุ์ มีต้นแม่พันธุ์อยู่2ต้น แต่ว่ามันใช้ได้ต้นหนึ่ง อีกต้นหนึ่งมันสูง ก็เลยไม่สามารถตอนได้ เก็บลูกกินแล้วลูกหนึ่ง ลูกนี้ก็กินไม่สุกหรอก แต่ก็กินได้ อร่อยครับ ลองเทสดู ตอนเอง แต่ว่า มันก็มีต้นที่ตายเหมือนกันดิ มันไม่ใช่ว่า จะรอดทุกต้น นี่ต้นนี้ตาย น่าเสียดาย ต้นใหญ่อยู่เลยที่ตอนออกมา ตายครับ ไม่งามก็มีดิ แต่ไม่ได้ถ่ายให้ดู <laughs> มันไม่ได้ ไม่ค่อยมี ไม่มีคนดูแลให้ ก็ตามเวรตามกรรมนะ โอเค ประมาณนี้นะครับ